ใจไม่เพลียเกียร์ไม่พังก็จะต้องดูแลระบบเกียร์กันไว้ก่อนครับด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบเต็มระบบครับวันนี้ครับ Nissan March เข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบเต็มระบบครับเป็นครั้งแรกที่เปลี่ยนถ่ายเดี๋ยวผมให้ดูสีน้ำมันเกียร์ครับดำมากๆครับ คันนี้ก็ถือว่าเลยระยะเวลาการเปลี่ยนถ่ายมาแล้วครับแต่วันนี้ครับได้เห็นคลิปรีวิวจากทาง LikeAutoWorks ครับก็เลยนำรถเข้ามาเปลี่ยนถ่ายแบบเต็มระบบครับเลือกใช้น้ำมันเกียร์จากแบรนด์อัลฟาครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสังเคราะห์ร้อยครับถือว่าเป็นเกรดที่ดีเยี่ยมเป็นระบบ ซี วี ที ห้ามเติมน้ำมันเกียร์ผิดนะครับ Nissan March เป็นระบบเกียร์แบบ ซี วี ที เน้นย้ำครับว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์จะต้องแม่นยำในเรื่องของเบอร์น้ำมันเกียร์ครับถ้าลูกค้าครับอยากสบายใจแวะมาที่ LikeAutoWorks ต้องบอกเลยนะครับว่าเราคือผู้ชำนาญการทำมาเป็นเวลาเกือบ สิบ ปีแล้วครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้กับรุ่นต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะเกียร์ ซี วี ที เกียร์ เอ ที เอฟ เป็นอย่างไรบ้างครับมองเลขกิโลกันหรือยังครับว่าตอนนี้เลขกิโลของเรากี่กิโลเมตรแล้วครับผมแนะนำนิดนึงครับในการที่เราจะดูแลระบบเกียร์อัตโนมัติดีที่สุดในการที่เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์คือทุกๆ สี่หมื่น กิโลครับนี่ถือว่าช้าแล้วนะครับแล้วเราจะเห็นความแตกต่างว่าเกียร์ของเรามีความนุ่ม smooth อัตราเร่งที่ดีครับลดปัญหาจุกจิกกวนใจอย่างที่ผมเน้นย้ำอยู่เสมอครับดูแลไว้ก่อนครับถูกกว่าซ่อมอย่างแน่นอนแล้วเจอกันครับที่ LikeAutoWorks ครับ